ไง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  นี่มันจะสิงกูปะเนี่ย
มาที่เขา
อ่าหวานหวานเลย
เรามีความสุขเหมาะสม
กูนี่อดทนมาก
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โหฮ่าฮ่าด้วย
เฝ้าชิดชมเชยชื่นฮ่าฮ่าฮ่า
ดัดฟันนี่เขาไม่ได้ขูดหินปูนออกเหรอ
ให้มีความสุข ทุกวันคืน
ความเหม็นน่ะ
ให้ราบรื่น สดใสอย่าง
ยกมือ
ปี
ยกมือขึ้นลูบจูบธรรมรัตน์ เป็นนากะ
บ้า
น้องเป็นกษัตริย์ ที่สวยสุด
ไม่ได้เป็นแล้ว เขาไม่ได้เป็นแล้ว
จะไม่ ให้รักลอยหลุด จะไม่ทำให้ตูดเลือดไหล
เฮ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างได้
โอ๊ย รักสะอาดดิจะจบแล้วเนี่ย ฟังนะ ดัดฟันเสียด้วย สวยใช้ได้ หน้าเหมือนผียายสายมาสิง
นี่อำเขาจังเลย
ดูมีออร่าใบหน้าเหมือนลิง ดิบอุ้ย อันนี้ต่อยแม่ง
ยังไม่ได้แต่งกันเลย
เอาไงเนี่ยอีเสียม
เขาหยอกเล่นเนาะ
ดูมีออร่า หน้าเหมือนลิง ยิ่งเห็นแล้วยิ่งสวยใหญ่ เมื่อ ทุกคน เมื่อทุกคนโอ เค
สอนรามขอแสกูดบาย
หมดเวลาทำ
สวัสดีครับ